ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาต่อค่ะกับดวงรายวันประจำวันพุธนะคะที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ภาพรวมทั้งชายและหญิงทุกเพศทุกวัย ไม่จำเป็นต้องเกิดเหมือนกันทุกคนที่เกิดวันอาทิตย์จะต้องเกิดตรงตามที่หมอวาสบอกนะคะ บางคนมีแนวโน้มเกิดขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะเวลาเราตกฟากเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เวลาเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำไมคนวันอาทิตย์ไม่ตายพร้อมกันล่ะ คนวันอาทิตย์ไม่ Happy Birthday พร้อมกันล่ะ เพราะอะไร เพราะนี่คือความต่างของปัจเจกบุคคลที่เกิดขึ้นตามบุญกรรมที่ส่งผลมา แต่มันมีกำหนดไว้แค่ 7 วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ คุณจึงต้องมี1ในสัปดาห์อยู่แล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจงใช้วิจารณญาณฟังหูไว้หูนะคะ ใครไม่ชอบหมอดูพูดมากผ่านนะ ใครไม่ชอบหมอดูพูดละเอียดผ่านนะ โอเคค่ะ มาค่ะ ด้วย หมอวาสตั้งใจทำด้วยใจนะคะ ขอ กำลังใจในการกดติดตามให้หมอวาสด้วยก็แล้วกันนะคะ มาค่ะนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ทั้งชายและหญิงดวงประจำวันพุธนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะ ในเรื่องของการทำงาน หมอวาสขออนุญาตดูในเรื่องภาพรวมของการงานก่อนดีกว่าเนาะ ในภาพรวมของการทำงานวันนี้นะคะ งานของคุณเป็นอะไรที่ต้องได้รับความร่วมมือจากบุคคลอื่นนะคะ หรือการต่อยอดในเรื่องของการเดินทาง ติดต่องานราชการ ติดต่องานเอกชน วันนี้การเดินทางอาจจะไม่ค่อยราบรื่น เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีโอกาสทำงานในออฟฟิศมากกว่า อาจจะได้เนื้อได้หนังมากกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ คนติดต่องานราชการไม่ว่าจะติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวกับ เอกชนหรือรัฐบาลอะไรก็ตามนะคะ หนทางการติดต่อมันดูยุ่งยากไปหมดเลยนะคะ มันจะเป็นวันที่การติดต่ออะไรก็ดูยุ่งยากนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังโทรถามก่อนเข้าไปพบใครก็ตามนะคะ ไม่งั้นคุณอาจจะไปเกอร์ได้นะ ในเรื่องของการทำงาน วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ ลูกน้องนะคะ ลูกจ้างหรือว่าหุ้นส่วนพร้อมใจกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันดีนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยหรือช่วยกันนำพาธุรกิจให้ผ่านวันนี้ไปได้ ซึ่งก็เป็นวันที่ดี มีได้รับการร่วมมือที่ดีนะคะก็ถือว่าดีสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ หนทางการเดินทางอย่างที่บอกค่ะ นัดแนะกันก่อน อย่าไปแบบเซอร์ไพรส์ อย่าไปแบบไร้จุดหมาย อย่าไปโดยที่ไม่ได้บอกกล่าว โอกาสไม่เจอสูงค่ะนะคะ คนที่คุณจะไปพบ รวมถึงภาพรวมการเงินนะคะ การเงินวันนี้มีดวงที่จะได้ทำบุญสุนทานนะคะ ในกลุ่มคนที่เกิดวันอาทิตย์บางดวงเกณฑ์ดวงชะตาด้วยมีเกณฑ์ได้ทำบุญ มีเกณฑ์ได้ลงทุนเกี่ยวกับสินอสังหา มีเกณฑ์ได้ลงทุนเกี่ยวกับการทำมาค้าขาย และมีเกณฑ์ได้วางแผนการแต่งงาน โอ้โห คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้มีเกณฑ์หลายเรื่องเลยนะคะ เพราะคนเกิดวันอาทิตย์ไม่ได้เจาะว่าต้องเป็นคุณคนเดียวนะคะ คุณอายุ 27 กำลังดูหมอวาสอยู่ ฟังหมอวาสอยู่ต้องมีดวงแต่งงานไม่ใช่ คนเกิดวันอาทิตย์มีหลากหลายช่วงอายุ มีเกณฑ์มีโชคชะตาที่แตกต่างคนละฟากฟ้ากัน เพราะฉะนั้นมีบางกลุ่มคนของคนที่เกิดวันอาทิตย์มีแนวโน้มที่จะวางแผนการแต่งงานในวันนี้ด้วยนะคะ มาดูในภาพรวมนะคะของการลงทุนควรจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆในวันพุธที่ 27 ไหม คนวันอาทิตย์อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นสุภาพสตรีคิดหวังสิ่งใดอยากทำสิ่งใดจะมีสุภาพบุรุษเข้ามา support มาเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนการแนะนำถือว่าดีค่ะ คุณสามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสุภาพบุรุษที่ต้องการมีไปค้ำประกันใครอันนี้ไม่แนะนำให้ค้ำนะคะ น่าจะเป็นดาบทิ่มแทงตัวเองในอนาคตได้ อย่าไปค้ำประกันให้ใครในวันนี้นะคะ ดวงได้บริจาคทานทำบุญเกี่ยวกับเด็กคนชราจะมีกุศลแรงสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในวันพุธที่ 27 นี้ลองดูสิคะ คุณทำบุญกับคนเด็ก กับคนแก่กับคนชราสูงวัยจะเป็นพ่อแม่เรา คือการซื้อกับข้าวให้ท่านในตอนเช้าพูดจาดีๆ หรือว่าโทรไปเซฮัลโหลนี่ก็คือการเขาเรียกว่าทำบุญกับพระอรหันต์ในบ้านได้นะคะ เพราะฉะนั้นหมอวาสเตือนแล้วนะคะ การขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ช่วงเช้าจะทำให้เงินไหลมาเทมาราบรื่นตลอดทั้งวันดีด้วยค่ะนะคะ หรือว่าถ้าเราแบบว่าอุ๊ยคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ใกล้เรานะคะ หรือว่าอาจจะท่านอาจจะไปสู่ภพภูมิที่ไปเกิดใหม่แล้วก็คุณก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ พี่น้องนะคะ พี่ๆแบบอวยพรหน่อยสิวันนี้จะไปฟังข่าวดี รับคำอวยพรดีๆ วันนี้จะได้ดีทั้งวันนะคะ ภาพรวมนะคะ ในเรื่องของการเงินเก็บเงินอยู่ไหมวันนี้เป็นวันจ่ายวันลงทุน เพราะฉะนั้นเป็นวันที่คุณจะต้องเสียเงินเพื่อต่อยอดอนาคตในวันนี้นะคะ ภาพรวมของลูกจ้างนายจ้างลูกจ้างอย่างเดียวนะคะ ลูกจ้างทุกประเภท ภาพรวมวันนี้ก็คือหาแต่เรื่องกินกันนะคะ ในหมู่เกอร์กรุ๊ปกวนของคุณ หาที่จะไปออกกินที่ไหนดี เราจะไปกินกันที่ไหนดี เราจะไปออกกำลังกายกันที่ไหนดีหรืออะไรแบบเนี้ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ก็ยังไม่ได้วิตกกังวลอะไร ก็เป็นกลางสัปดาห์ที่คุณยังไม่ได้วิตกเรื่องของการเงิน แถมสบายใจด้วยซ้ำเหมือนกับรู้ว่าเงินเดือนกำลังจะออก หรือบางคนก็ออกแล้วด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยมีแนวโน้มในเรื่องของการวางแผนการใช้เงินเกิดขึ้นนะคะทีนี้พอมาดูในเรื่องของคนตกงาน คนว่างงาน ช่วงนี้ว่างงานตกงานเลย ดวงกลับบ้านไปเนี่ย มีโอกาสที่กลับเข้ากรุงเทพ หรือว่ามีโอกาสที่เขาจะเรียกงานไหม คุณด้วยพละกำลังของคุณมันยากจังเลยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากได้งานคุณต้องติดต่อจากบุคคลใกล้ชิดเพื่อนสนิทมิตรสหายที่อยู่ในองค์กรแต่ละองค์กรนั้นๆให้เขาดึงคุณเข้าไป เพราะฉะนั้น คุณอย่าไปออกแรงเองแต่ใช่คุณต้องติดต่อเพื่อนสอบถาม คุณต้องพูดคุยต้องส่งอีเมล แต่ทางลัดที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คือวันนี้ลองถามเพื่อนดูค่ะ ให้เพื่อนดึง ให้เพื่อนมองหาให้ นะไม่งั้นคุณก็จะใช้เวลานานในการได้งานค่ะดีไม่ดีอาจจะตกงานสักพักหนึ่งด้วยซ้ำไปนะคะต้องระมัดระวังนะคะคนเกิดวันอาทิตย์แล้วยิ่งคุณเป็นพ่อเขาเรียกว่าเป็นหัวเรือใหญ่ภายในครอบครัวเป็นคนหาเงินเข้าบ้านหลังใหญ่เป็นคนหาเงินเข้าบ้านเป็นคนเดียวรับภาระทั้ง2บ่า2ไหล่นั่นยิ่งต้องเครียดยิ่งต้องทุกข์ใหญ่เพราะฉะนั้นรีบสอบถามคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทมิตรสหายรุ่นพี่รุ่นน้องว่าใครมีงานอะไรบ้างอันนี้จะได้เร็วกว่านะคะมาในส่วนของหนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบรักไหมหนุ่มโสดสาวโสด มีคนแอบปิ๊งแอบชอบแต่ไม่ได้พบรักกันค่ะมันแค่ความรู้สึกซึ่งไม่ได้แสดงออกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถือว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะและในส่วนของคู่รักมีการวางแผนการลงทุนที่จะแต่งงานคิดต่อยอดเรื่องของอนาคตเกิดขึ้นวันนี้มีดวงที่จะได้คุยกันด้วยและมีการพบเจอไปกินข้าวไปทานอาหารวันนี้มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นสามีภรรยาวันนี้เป็นไงบ้างคะมีเรื่องบุตรให้คุยเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับบุตรในอนาคตวางแผนการใช้เงินเกี่ยวกับบุตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมการศึกษาการเล่าเรียนแม้กระทั่งการเปิดเรียนหรือว่าการวางแผนที่จะมีลูกคนแรกก็วันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีที่เราจะคุยเรื่องของครอบครัวค่ะ นี่คือภาพรวมนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์ทั้งชายและหญิงนะคะอ๋อลูกดวงชอบถามเสมอว่าวันนี้คุณอยู่ออฟฟิศดีไหมสำหรับคนที่ติดต่อเป็นเซลล์ทุกคนวันนี้นะคะต้องโทรแจ้งเขาก่อนว่าคุณจะเข้าไปหาลูกค้าใหม่อาจไม่เจอแต่ถ้าแจ้งก่อนแล้วมีโอกาสได้เจอแล้วฟังเขาหรือให้เขาแนะนำไปต่ออันนี้ดีกว่ามันเป็นเชิงว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธเนี้ยจะเป็นการบอกต่อในหลายๆเรื่องแล้วมันจะสำเร็จมากกว่าการลุยเดี่ยวการทะลุทะลวงหาการเข้าไปพบโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวหรือการไปหาขออะไรนะเขาเรียกว่าไปหาลูกค้าใหม่ๆเอาข้างหน้าอันนี้จะพลาดเช่นกันค่ะถ้าคุณต้องการเดินทางไปหาโรงแรมไปแบบไม่มีการ confirm ไม่มีการโทรคนวันอาทิตย์ต้องระวังไปปุ๊บไม่ได้แน่นอน 100% ต้องระมัดระวังไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะมันอาจจะมีห้องอื่นแต่คุณไม่ได้ชอบมันแพงเกินไปคุณต้องการแค่ ล้มหัวนอนเพื่อที่จะทำงานต่อยอดอีกวันต่อไปเพราะฉะนั้นต้องติดต่อก่อนนะดีไม่ดีหยุดหรือไม่ดีหลงทางไม่เจออะไรด้วยซ้ำไปนะคะต้องระมัดระวังเรื่องของเกณฑ์การเดินทางทั้งหมดนะคะมาเรียบร้อยแล้วนะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์หมอวาสจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะคะคลิปแรกนะคะจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธนะคะคลิปที่2จะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์นะตามนี้นะคะเพราะว่าคลิปมันชอบตัดอัตโนมัติโทรศัพท์น่าจะมีปัญหาเรื่องของพื้นที่นะคะ มาค่ะคนวันจันทร์ค่ะคนวันจันทร์นะทั้งชายและหญิงคนที่เกิดวันจันทร์ไม่จำเป็นทุกคนจะต้องตรงตามที่หมอวาสพูดเป๊ะๆในการทำนายดวงรายวันเพราะคนวันจันทร์มีช่วงจังหวะชีวิตแตกต่างกันอายุก็ต่างกันเวลาเกิดก็ต่างกันหมอวาสบอกคุณมีเกณฑ์แต่งงานแต่คนวันจันทร์ที่ดูอยู่เป็นนักเรียน คุณต้องดูในหัวข้อที่หมอวาสพูดต่อไป เข้าใจไหมคะ มีบางคนแบบว่าต้องเหมือนกันหมด ถ้าอย่างนั้นคุณต้องมาติดต่อดูดวงหมอวาสส่วนตัวนะ เข้าใจเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลดวงรายวันนะคะ วันพุธที่ 27 พฤษภาคม 63 ของคนที่เกิดวันจันทร์ทั้งชายและหญิงใบแรก The Fool มาเลยค่ะ The Fool ใบแรกของกลางสัปดาห์ของวันพุธเช้า นั่นหมายความว่าคิดหวังอยากทำอะไรคุณอยากหยุดงานนะสิ ตื่นสายหรือเปล่าระวังด้วยนะคะ คนวันพุธค่ะ คนวันจันทร์ การตื่นสายการมาช้าแบบไม่คาดคิดจะมีโอกาสเกิดขึ้นนาฬิกาปลุกแล้วก็ไม่ตื่น ระมัดระวังนะคะ วันนี้พ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านเช้าๆหน่อยนะ เริ่มจะมีลูกค้าวิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ในส่วนของการทำมาค้าขายแบบซื้อมาขายไป สินค้าอุปโภคบริโภคเปิดร้านเช้าๆวันนี้ได้ภาษีกว่าเปิดสาย เพราะฉะนั้นอย่าตื่นสายนะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ถ้ามีใคร เตือนคุณแม้กระทั่งจิ้งจกตกมาทัก คุณต้องหยุดและคิดก่อน ว่า เอ๊ะ สิ่งที่เรากำลังจะทำวันนี้มันโอเคหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เป็นไพ่ของการเตือนเกิดขึ้นในใบแรกเลยนะคะ นั่นหมายความว่ามีคนปรารถนาดีอาจจะมาเตือนคุณด้วยเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณจงพึงระวังและจงฟังเขาไว้หน่อย ส่วนคุณจะตัดสินใจดื้อรั้นหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะทุกเรื่องนะคะ เรื่องของการเรียนการตัดสินใจการใช้ชีวิต ถ้าวันนี้มีคนเตือนให้ฟังไว้หน่อยนะคะ ฟังแล้วเก็บมาคิดหน่อย แล้วพอคิดเรียบร้อยแล้วคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณนะคะ วันนี้จะมีการเตือนที่เป็นความหวังดีเกิดขึ้น หมอว่าไม่รู้ว่าจะเตือนเรื่องอะไร เช่นกันนะคะ ไพ่ของการเงินเกิดขึ้น มีการหมุนเวียนเกิดขึ้นค่อนข้างดีเลยค่ะ ไพ่การเงินเกิดถึง4ใบด้วยกัน เป็นควีนเหรียญก็มีนะคะ 6เหรียญมี 3เหรียญมี โอ้โห ไพ่5เหรียญก็มี พอมีเงินหมุนเข้ามาก็มีรายจ่ายจ่ายออก น่าจะเป็นค่าหนี้สินที่คุณผูกพันกันไว้ค่ะ ผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ ค่าจีปาถะต่างๆ วันนี้ได้เงินมาก็จ่ายออกนะคะ รวมถึงสต็อกสินค้านะคะ ในกลุ่มของคนที่ขายออนไลน์ ขายหน้าร้านแบบมีสต็อก วันนี้พอคุณขายได้คุณสต็อกของทันที เพราะมันมีของบางอย่างหมดค่ะ เลยต้องตัดเงินออกมาเป็นการสต็อก แต่นี่พอสต็อกปุ๊บ มันจ่ายมากกว่ากำไรของวันนี้ เพราะว่าสต็อกทั้งทีคุณก็เลยสต็อกอย่างอื่นไปด้วย มันก็เลยมีรายจ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินดีๆ ถามว่าจะอัตคัดตึงไหมนะคะ คนวันจันทร์ไม่ตึงหรอกค่ะ เพราะว่าดวงตำแหน่งของคุณตกไพ่ควีนเหรียญ คุณยังบริหารการเงินได้ดี แต่ของมันจำเป็นต้องซื้อเข้ามาแค่นั้นเองนะคะ ไพ่แม่เกิดขึ้นนะคะ The Empress นะคะ ไพ่จักรพรรดินี โอ้โห ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ติดกับไพ่คิงถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็2ถ้วยแบบนี้บอกได้เลย คนทำงาน ทำมาค้าขายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรนะคะ เกษตรกรที่เป็นเกี่ยวกับข้าวนะคะ น้ำจะมานะ น้ำจะมานะคะ เขาเรียกว่าฝนฟ้าจะกระหน่ำน้ำจะมานะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณขอไว้หรือเปล่ากับเจ้าแม่โพธิ์ศกหรือเปล่า น้ำจะไหลเข้าที่นาคุณดีเหลือเกินนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ วันนี้ข้าวจะเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องน้ำในเรื่องปลานะคะ วันนี้คนทำงานในเรื่องของการประมง การค้าขายของทะเลในตลาด หรือว่าการ เขาเรียกว่าอยู่แถว เขาเรียกว่าติดน้ำจังหวัดที่ติดน้ำค้าขายเกี่ยวกับของทะเลเป็นหลักวันนี้ก็จะมีรายได้เข้ามายิ่งถ้าคุณขายออนไลน์นะมันจะตุ้มตุ้มตุ้มเข้ามาเลยนะคะดวงนะคะของคุณมีเกณฑ์การส่งของข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะในกรณีที่คุณเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทำเกี่ยวกับของเย็นของแช่แข็งวันนี้จะมีลูกค้าออเดอร์เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อต่อยอดธุรกิจโอ้โหถือว่าวันนี้วันดีนะคะวันนี้การทำงานหุ้นส่วนนะคะ จะเข้าใจกันได้ดีในสิ่งที่คุณคิดนะคะแล้ววันนี้คุณมักจะผุดโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับเจ้าของกิจการด้วยนะเห็นไหมคะพอมันมีกำไรมามันก็เกิดโปรเจกต์ใหม่มันก็ต้องสต็อกอีก5เหรียญมันก็ต้องขึ้นนะคะอันนี้ตามนั้นวันนี้ดวงของภาพรวมของลูกจ้างนายจ้างลูกจ้างแล้วกันเนาะลูกจ้างเป็นยังไงกันบ้างคะลูกจ้างรายวันรายเดือนนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่คุณรู้สึก ไหมว่าคุณก็ไม่อยากไปทำงานอะคนวันจันทร์แอบขี้เกียจเล็กๆนะคะตื่นค่ะตื่นนะคะแอบขี้เกียจเล็กๆอยากอยู่บ้านอยากสบายบอกไว้ก่อนนะคะเงินคุณยังไม่เสถียรไม่แน่นพออย่าคิดอยู่บ้านนะคนวันจันทร์ไปทำงานเถอะค่ะแสดงว่าคุณมีความสามารถเขายังเล็งเห็นอยู่ถ้าคุณไม่มีความสามารถเดี๋ยวเขาปลดคุณเองนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องถึงเวลานั้นเดี๋ยวหมอวาสจะเตือนเองแต่ณเวลานี้คุณยังเก่งอยู่เพราะฉะนั้นไปทำงานนะคะในส่วนของคนที่จะไปเรียนต่อในต่างประเทศมีดวงที่จะได้เดินทางมีดวงที่จะวางแผนการเดินทางในวันนี้ด้วยนะคะคนวันจันทร์ในวันพุธเนี้ยคนที่จะไปเรียนต่อต่างแดนต่างประเทศเหมือนจะเริ่มเดินทางออกนอกประเทศได้แล้วนะคะคนที่เป็นคนรักกันวัยหวานวัยรุ่นนะคะแล้วก็ต้อง มีเกณฑ์ได้ไปอยู่คนละที่ต่างมหาลัยมีความรักที่ต่างที่กันรวมถึงคนทำงานที่ทำงานข้าราชการนะคะคุณมีโอกาสที่จะต้องไปทำงานต่างที่ต้องห่างจากภรรยาห่างกันบุคคลอันเป็นที่รักห่างครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะไปอยู่อีกฟากเขาเรียกว่าอีกจังหวัดหนึ่งอีกอำเภอหนึ่งต้องแยกจากคนรักแยกจากคุณพ่อคุณแม่จะมีโอกาสหรือมีข่าวเกิดขึ้นในวันพุธที่24มันจะมี27เนี่ยค่ะมันจะมีเค้าโครงมาละนะคะไพ่วันนี้จึงค่อนข้างเด่นทีเดียวคนที่เปิดร้านเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับประติมากรรมนะคะการตกแต่งบ้านถ้วยชามรามไหนะคะวันนี้จะเริ่มมีลูกค้าสนใจเข้ามาเรื่องของการรีโนเวทบ้านอาจจะมาซื้อเขาเรียกว่าดินหินปูนทรายนะคะการตกแต่งบ้านจะเกิดขึ้นและจะเป็นคนที่มีทรัพย์มีตังค์เพราะฉะนั้นต้อนรับลูกค้าดีๆมักจะมีคนที่สูงอายุมีวัยวุฒินะคะแล้วเป็นคนที่ทุนหนักดีด้วยเพราะฉะนั้นต้อนรับเขาดีๆเลยมีโอกาสได้ต่อยอดได้ขายสินค้าได้เยอะเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบรักไหมมีเกณฑ์พบรักค่ะจากทิศตะวัน มาจากทางใต้นะคะมาจากทางใต้กับทิศตะวันออก2ทิศนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบความรักนะคะและมีเกณฑ์ที่จะมีคนที่มีวัยวุฒิมากกว่าเราชักจูงให้เรารู้จักใครสักคนหนึ่งจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันจันทร์บางท่านในบางดวงชะตานะคะ ดวงที่จะมีการพบรักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณช่วงอายุประมาณ 30 จะมีโอกาสพบรักแล้วนะคะ ใคร 30 บ้าง มีคนแอบชอบแอบปิ๊ง คุณอยากแสดงออกว่าเขาชอบคุณอยากดูแลคุณเกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือภาพรวมนะคะ มันรู้คุณไม่ใช่คนที่ฟังคลิปนี้แล้วคนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ เราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ยังมีอีกหลายหลากดวงชะตานะคะ ทีนี้มาดูคู่รักวันนี้สุขงอมความรักดีค่ะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าคุยเรื่องแต่งงานอาจจะยังไม่พร้อมในวันนี้นะคะ ในส่วนเรื่องของสามีภรรยาเหมือนเดิมค่ะ เหมือนคนวันอาทิตย์เลย ยังมีเรื่องผูกพันเกี่ยวกับภาระที่จะต้องดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับบุตรหลานกับคุณแม่เพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นน่าจะมีเกณฑ์เรื่องของการใช้เงิน วางแผนบริหารการเงินให้แบ่งออกเป็นส่วนๆเพื่อดูแลเรื่องของระบบการเรียนของลูกดูแลของเรื่องลูกและดูแลเรื่องของบุพการีของเรา อันนี้ภาพรวมของคนที่เกิดวันจันทร์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในวันพุธที่ 27 ซึ่งมันต้องมีการเกิดขึ้นในช่วงวัยของแต่ละคนด้วยนะคะ มีความแตกต่างกันนะ ไม่ใช่ทุกคนต้องเกิดทั้งหมดนะ โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เรามาดูคนที่เกิดวันอังคาร ดวงประจำนะคะ รายวันประจำวันพุธที่ 27 พฤษภาคม 63 ของคนที่เกิดวันอังคาร ไม่จำเป็นต้องเกิดเหมือนกันทั้งหมดตามที่หมอวาดพูด เพราะทุกคนมีเวลาตกฟากที่แตกต่างกันนะคะ มีปีนักษัตริย์ที่แตกต่างกันด้วย นี่คือดวงรายวันแบบภาพรวมเท่านั้นนะจ๊ะ ขึ้นไพ่มาแล้วนะคะ คนที่เกิดวันอังคารเนาะ The Lovers นะคะ Three of Wands นะคะ โอ้โห ไพ่3ใบเปิดเลิกเปิดชัย The World ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ วันนี้นะคะ ไพ่พระสังฆราชก็เกิดขึ้นนะ อ้าว ตามมาด้วย 5 เหรียญ วันนี้เป็นวันที่เงินใกล้หมดแล้วหรือยังคะ จะซื้อลอตเตอรี่หรือเปล่า วันที่เงินใกล้หมดใช้แบบจำกัดจำเขี่ยต้องใช้แบบการวางแผนแล้วนะ เพราะว่าอะไร สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจหรือเปล่าคะ ใจเย็น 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 บางคนเงินเดือนออกเย็นนี้แล้วด้วยนะคะ บางคนก็ต้องรอเงินเดือนออกก็วางแผนการเงินดีๆ พอเงินออกแล้วอย่าลืมใช้หนี้ด้วยนะคะ ลูกเจ้าหนี้คอยอยู่นะคะ หรือว่าคุณไปผูกไปเซ็นอะไรไว้ หรือติดสินค้าอะไรไว้ไปจ่ายหนี้เขาด้วยนะ เจ้าของเงินสถาบันการเงินเขารอคุณอยู่นะคะ ไพ่ขึ้นมาโอ้โห มีดาบไหม มีดาบไหม ดาบคืออุปสรรค ดีใจด้วยค่ะ คุณเกิดวันอังคาร วันนี้เป็นวันหนึ่งที่คุณจะสามารถผ่านไปได้โดยที่มันไม่ได้มีอะไรหนักหนาสาหัสทิ่มแทงให้ปวดใจเจ็บใจเลยนะคะ มันมีเรื่องเดียวเองค่ะ คือเรื่องของการเงินที่จะต้องวางแผนอย่างรัดกุมให้กระจายความเสี่ยงให้มีเงินใช้ไปจนถึงสิ้นเดือน หรือว่าวันนี้คนใครก็ตามที่เงินเดือนออกแล้ว คุณต้องไปชำระหนี้สินก่อนที่มันจะหมดนะคะ ภาพรวมของการทำงานวันนี้ โอ้โห มองถึงเรื่องอนาคตก็ดี The World ก็ดีนะคะ การเดินทางไปติดต่องานกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการ หรือว่า ตำรวจทหารถือว่าเป็นการติดต่อที่มีแนวโน้มผ่านไปด้วยดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะแนวโน้มในวันพุธถ้าคุณมีเรื่องของการประมูลงานมีโอกาสมีสิทธิ์ลุ้นได้แต่บอกตรงๆนะคะกดราคากันสุดฤทธิ์แข่งเรื่องราคาที่ถูกลงคุณไหวหรือเปล่าคุณยอมแบบได้นิดหน่อยหรือเปล่าหรือว่าคุณจะไม่กล้าเสี่ยงมากกว่าแต่มันก็เหมือนเป็นการต่อยอดอนาคตลองไปดูนะคะงานประมูลต่างๆมีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาศักยภาพไปอีกก้าวหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ คนที่อยากเรียนภาษาในวันนี้คนที่เกิดวันอังคารน้องๆหนูๆอยากเรียนภาษาเรียนได้เลยค่ะไพ่ของคุณมีดวงเขาเรียกว่าดวงปัญญาแสงสว่างแห่งปัญญาสนับสนุนความคิดของคุณวันนี้มีเกณฑ์จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนพิเศษออนไลน์มีการเรื่องของการเรียนพิเศษเกี่ยวกับภาษาที่2นะคะเกิดขึ้นหรือภาษาที่3เกิดขึ้นเพื่อต่อยอดชีวิตในอนาคตของคุณถือว่าดีค่ะกอดเงินไว้ไม่มีประโยชน์จ่ายเถอะค่ะมันเป็นอนาคตที่ดีต่อไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนดีด้วยนะคะ มาดูในภาพรวมการทำงานวันนี้เจ้านายรู้สึกอย่างไรบ้างกับคนที่เกิดวันอังคารโอเคค่ะนายดูจากผลงานซึ่งคุณก็ทำออกมาได้ดีไม่น่ากังวลใจนะคะวันนี้ที่ประชุมก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเงียบๆนะคะพูดน้อยพูดเป็นพูดให้ถูกจังหวะมีชัยไปกว่าครึ่งสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะไพ่การเงินเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไม่กล้าเสียเงินไม่กล้าลงทุนแต่อยากได้ตังค์นะคะคนเล่นหุ้นเพราะฉะนั้นรอดูสถานการณ์ดีๆถ้าไม่จำเป็นอย่าเล่นค่ะน่าจะเสียมากกว่าได้นะคะในส่วนของคู่รักนะคะสามีภรรยานะคะวันนี้เป็นวันชื่นมื่นมีการวางแผนการแต่งงานเกิดขึ้นแต่คุณพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าทางญาติผู้ใหญ่น่าจะ เรียกเยอะอยู่พอสมควรนะคะสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่คุณจะได้ไปไม่ว่าผู้ชายดูคลิปนี้ก็ฝ่ายหญิงก็เรียกเยอะพอสมควรฝ่ายหญิงถ้าดูคลิปนี้บอกได้เลยผู้ชายเขาพร้อมหรือเปล่าต้องจับมือกันช่วยๆกันนะคะในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกันส่วน หนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบรักไหมมีเกณฑ์พบรักไปที่ไหนมีเกณฑ์ที่จะมี คนในเครื่องแบบมาชอบนะคะแต่ดวงชะตาคุณต้องเดินทางนะ หรือว่าต้องไปในจุดที่เป็นร้านอาหารเป็นสถานที่เจอคนเยอะๆคุณจะมีโอกาสเจอผู้ชายที่มีวัยวุฒิมากกว่าคุณและมีผู้ชายที่รุ่นเดียวกับคุณแต่ไม่เจอเด็กกว่านะคะจะมีโอกาสมีคนมาขายขนมจีบแบบโอ้โหเขาเรียกเดซินี่คือแบบตกหลุมรักคุณเลยจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนบางช่วงอายุช่วง24 25กับ30 33เนี่ยน่าจะมีกลุ่มเนี้ยน่าสนใจอยู่น่าจะมีดวงของความรักเข้ามานะคะ ในกลุ่มของสามีภรรยา ก็คงวางแผนการใช้เงินนะคะไม่มีความหวือหวาไม่มีความโรแมนติกมีแต่เรื่องของอนาคตในการวางแผนชีวิตในการบริหารการจัดการเงินภายในครอบครัวนะคะแบบนี้นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นนะคะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะดวงรายวันประจำวันพุธที่27เดือน5สิ่งไหนที่หมอวาดมองไม่เห็นหมอวาดจะไม่ได้พูดนะคะมองเห็นสิ่งไหนก็จะพูดแต่สิ่งนั้นนะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะคนวันอังคารเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนกันนะคะเพื่อนของเราที่เกิดวันพุธนะคะภาพรวมนะคะของคนที่เกิดวันพุธชายและหญิงดวงรายวันประจำวันพุธที่27พุธกับพุธเป็นยังไงบ้างพุธกับพุธเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ คุณไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องเป็นทุกอย่างอย่างที่หมอวาดพูด เพราะคนเกิดวันพุธมีชะตาชีวิตที่แตกต่างกัน เพราะมีเวลาเกิดต่างกัน นักษัตรต่างกัน จากราศีต่างกัน นี่คือภาพรวม ถ้าใครมองว่าต้องเกิดขึ้นเป๊ะๆทุกอย่างอย่างที่หมอวาดพูด ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ คุณยังไม่เข้าใจคำว่าเวลาตกฟากนะ หมอวาดบอกว่าดวงคุณจะมีโอกาสได้เงินของคนที่เกิดวันพุธนะคะ แล้วคุณบอกว่าไม่เห็นได้เลย แต่คนวันพุธคนอื่นเขาได้ล่ะคะ เพราะอะไร บุญกรรมสัมพันธ์หนุนกัน ซึ่งกันและกันภพชาติ มันมีปีกย่อยค่ะ ดูส่วนตัวไหมคะ เนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวม ถือว่าเป็นวิทยาทานนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น ความตั้งใจดีๆ ให้เกิดแนวคิดดีกว่านะ มาค่ะ ภาพรวมของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ทั้งชายและหญิงนะคะ ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 27 63 นะคะ ปี 63 นี่เองเนาะ ไพ่เดทเกิดขึ้นบนทับดวงชะตาใบแรกเลย ไพ่เดท อะไรที่มันยุ่งยากที่ผ่านมานะคะ วันนี้มันจะมีการยุ่งยากเกิดขึ้นจากเจ้านายของเราจากบุคคลที่มีวัยวุฒิสูงกว่า หรือแม้กระทั่งคนที่เราไปติดต่อด้วยที่ค่อนข้างมีอำนาจเหนือกว่าเรา วันนี้จะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหัวใจ แต่เราทำอะไรเขาไม่ได้ ได้แต่ว่าจุดสตาร์ทจุดไฟในตัวเองค่อยๆทำไป แต่เชื่อไหมคะ อะไรที่มันยากคุณจะผ่านมันไปได้ คนที่เข้าใจยาก คนที่โหด คนที่หิน สุดท้ายถ้าคุณผ่านไปได้ คุณจะได้รับการปรบมือชัยโยโห่ร้องอย่างที่สุดถึงที่สุดเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ แปลกมากเลย อาทิตย์ก็ขึ้น จันทร์ก็ขึ้น พุธก็ขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้ อังคารก็ขึ้น ใบนี้เป็นใบที่แสดงว่าคุณต้องวางแผนนะคะ ทุกวันเกิดเลยเนี่ย ขึ้นหมดเลยนะคะ ใบนี้นะคะ 6 เหรียญ คุณต้องวางแผนการใช้เงินแบ่งภาคส่วนบริหารการเงินดีๆ ว่าใกล้เงินเดือนออกแล้ว คุณจะต้องจับจ่ายใช้สอย จ่ายหนี้จ่ายสินอะไรบ้าง ลูกเมียด้วย ผัวสามีแม่ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณต้องวางแผนการใช้เงินดีๆ มีบางอย่างที่เกี่ยวกับรถคุณได้ผ่อนหมดแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยสำหรับดวงชะตาวันพุธบางท่านนะคะ เริ่มผ่อนรถใกล้หมดหรือว่าหมดแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ พอหมดปุ๊บแน่เตรียมหมุนเงินหาซื้ออะไรต่ออีกแล้ว ทุกคนจะได้ไพ่5เหรียญทุกดวงชะตาเลย ไม่น่าเชื่อหมอว่าก็หยิบของมาว่า รวมๆนะคะ แต่ทุกคนจะได้5เหรียญกับ6เหรียญเกิดมาตลอด เพราะฉะนั้นพอมีรายได้เข้ามาจากเงินเดือนก็จริงนะคะ คนเงินเดือนออกจะมีรายจ่ายตามขึ้นมาเป็นเงินหมุนเวียนเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายหนี้สิน การจ่ายค่ารถค่าบ้านนะคะ รวมถึงการจ่ายค่าบุตรหลาน การจะใช้จ่ายภายในครอบครัว สามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่ ใครมีหน้าที่อะไรวันนี้ก็ได้มาจ่ายไปนะคะ แต่ก็มีเงินหมุนเวียนอยู่ดีนะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะ คนวันพุธด้วยการจัดการการบริหารการงานการเงินอุปสรรคความรักทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถทำมันได้ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องหัวเสีย คุณจะผ่านมันไปได้วันนี้เป็นแค่1วันหนึ่งที่คุณจะผ่านไปได้อย่างไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะ สิ่งที่ต้องกังวลคือวันนี้ไม่จำเป็นอย่าปะทะคารมกับคนที่มีวัยวุฒิเหนือกว่าเราที่สายโหดสายตรงพูดจาขวานผ่าซากถ้าติดต่อหน่วยงานราชการต้องระมัดระวังถ้าเอกชนก็ต้องระวังระดับ CEO ขึ้นนะคะไม่รู้คุณจะติดต่อคนประเภทไหนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาต้องระมัดระวังคุณจะต้องเก่งพอตัวแต่คุณเป็นนักพูดที่ดีคุณเป็นนักเจรจาที่ดีสุดท้ายคุณจะผ่านมันไปได้พอคุณผ่านคนคนนี้ไปได้นะคะวันนี้คุณจะไปพบคนคนนี้ใครก็ตามพอคุณผ่านมาไปได้แล้วทุกคนจะถือว่าเป็น masterpiece ของคุณเลยเอานะถือว่าปิดจ็อบของเดือนนี้อย่างมีความสุขก็แล้วกันนะคะถ้าคุณผ่านด่านนี้ได้เนาะในส่วนของการศึกษาหาความรู้ชาววันพุธนะคะทั้งชายและหญิงมีบางกลุ่มนะคะมีเรื่องของการศึกษาต่อการเรียนต่อได้ที่ได้มหาลัยตรงตามเป้าหมายรวมถึงการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทเอกจะมีโอกาสตัดสินใจเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกค่ะใจอยากเรียนแต่ติดเรื่องของเงินทุนที่มันไม่เพียงพอพอจะใช้สมัครโรงเรียนก็ติดเรื่องของค่าใช้จ่ายของเราที่มีอยู่แล้วพอจะหมุนเงินมาเรียนมันก็เหลือน้อยเพราะฉะนั้นลองตัดสินใจวางแผนการเงินดีๆว่าจะเอายังไงมันไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นในการหาความรู้นะคะเช่นกันค่ะบางคนอาจจะไม่ได้เรียนปริญญาเอกแต่ตั้งใจจะทำ YouTube วันนี้ทำได้เลยค่ะแต่คุณมีเวลาน้อยคุณก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือว่าคุณตั้งใจจะทำมาค้าขายอะไรก็ตามแต่วันนี้เป็นวันที่คุณต้องศึกษาหาความรู้ว่าโอเคคุณจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่คำนวณวางแผนหน่อย ต้องทำ marketing สำหรับตัวของคุณเองนะคะก็จะผ่านมันไปได้ มีรายจ่ายมีรายรับแล้วก็มีรายจ่ายนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้ด้วยนะคะทั้งชายและหญิงนะคะไพ่ในเรื่องของหนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบความรักไหมมีเกณฑ์พบความรักไปทางทิศเหนือนะคะจะมีพบความรักนะคะมีโอกาสที่จะพบรักหวานชื่นถึงขั้น เรียนรู้ใจซึ่งกันและกันได้ความรักออนไลน์เกิดขึ้นบ้างไหมไม่มีนะคะอาจจะเจอคนที่มีปัญหามากกว่าที่จะได้ความรักที่จริงใจนะคะคู่รักนะคะมีเกณฑ์ที่วันนี้แฟนเราจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลติดต่องานกลับบ้านดึกกลับบ้านช้าหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทะเลาะกันนะคะวันนี้เขาทำงานจริงๆไม่ได้มีนอกมีในนะคะส่วนสามีภรรยานะคะวันนี้เป็นวันชื่นมื่นของคุณได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับการดูแลบุตรการวางแผนการศึกษาการใช้เงินเกี่ยวกับบุตรและการวางแผนภายในครอบครัวเกิดขึ้นเหมือนเราเริ่มมาแชร์ความรู้สึกนะคะกันเกิดขึ้นนะคะเหมือนคนจะเงินเดือนออกไพ่2ใบนี้จะมาตลอด6เหรียญ5เหรียญติดต่อแบงก์กดแบงก์ไปแบงก์เนี่ยจะมีเข้ามาผูกพันของคุณทุกดวงชะตาเลยน่าแปลกน่ามหัศจรรย์มากๆนี่ค่ะคือดวงที่จะเกิดขึ้นนะคะประจำวันพุธที่27เดือน5ของคนที่เกิดวันพุธภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะคลิปต่อไปค่ะคลิปที่2นะคะพฤหัสศุกร์เสาร์เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะสวัสดีจ้า